โซฟีโซฟี มือนะพี่น้อง
ป้าไล่มาเนี่ยป้า มันบอกโค้งความจอดนั่น
พากระดาวกากระเทิง
มันแล่นมันสิครบอะไรได้มาตัวนี้ค่ะ
ไป
โซฟีเบิ้งอีห่านี่
ยังอะไรช่วย
ป๊าด
ตอนมากอะ
พอดี
เกือบสิพ่ออาซออาทิตย์
แต่กูบ่ตัวว่าทางน้ำมันกูออกไปหัวกระบ่มา
แค่นออกไปหับมันยังบริยานมันยังบริยานฮะมันแล่นสิครบโดด
ไปไปไป
พากันได้แนวกินมาให้
เร็ว
นี่
เราอะคือบอกให้มัน
อันนี้ 28 เอ้ย27 บาท
เขาไปซื้อแล้วซะ
ปลาเอามักถั่วมาเฮ็ดหยัง
เราเอามาให้
เรามาให้
ก็มาพริกนึงค่ะ
อีหยังบักอันนี้
มากินแรง
เบิ่งโซฟี
พอชุบชาได้ยังกินแรง
เฮาก็กินละได้อันนี้แหละคือเฮากันนี่
พัดหยัง
อย่างอื่นก็บ่ได้ซื้อหยัง
มันเฮาหยอกอยู่ซื่อดอก
ไปตลาดก็บ่ได้ไป
ได้แนวกินมาผาพี่น้องเอ้ย
เบิ่งนะ
อันเนี้ย
อันนี้มันบ่เห่ามันบ่หยังอันนี้ค่ะมันแล่นเห่า
ต้อยจูซื้อดอกมาเห็นนั่งกูเด้อ
มือน่ะสวมเขาเจ้า
ตัวไหน
โจฟี
เออ
น่ะ
เห็นแล้วก็แล้วดอก
ตัวไป
มันออกไปมันก็ไหลอีกมันไหลส่ง
น่ะ เอามา จะได้
พากันกินข้าวแล้วแล้วจ้ะ
กินแล้วแล้ว
ไวว่าแท้
โอ้ยมาดมอีหยังก็ยาก
โพดโพ
มันสัวไฟมือนะป้า
จากสุอภัย
สัวเขาแห้งว่ะ
บ่อน้ำมันค่าส่ง
อันนี้ยังไทยส่งค่าถึงนะคะ
ได้แนวกินมาให้พี่น้องได้ทั้งมักถั่วมักพริก เอาเงินมาให้น้องนะแม่เฮ้ย30 บาท
เอาเงินในบ่โหลดมานะ
อีกมาค้าอีกได้
สิหลอดอายุ อาดากินอยู่สิหลอดงัวนะ
อันนี้มีกินน้ำเฮาแก เราอันนี้
งัวมันบ่ได้เป็นหยัง
เออ งัวมันนั่นขาวซองหลอกอัน
ทอดเอาเนาะ
ทอดแต่ขอยยังทอด
เอา
เคยเข้าไปเอามาให้เนี่ย
ขัดก่อนตาย
จากได้แกงยังมาให้กินพี่น้องเอ้ย ไข่พะโล้ โอ้ยของหมักบักอันของหมักน้องแทน อันนี้อ๋อผัดหมู อันนี้ซีนพี่น้องเฮาตากแห้งไว้
โอเคเด้อ
มาฮุบเอาอาสิเอาหน่อยเอาลายทำได้ก็มาฮุบเอา ฮะ
มันเอาไหม
มันเอาแอ
ไม่ยังค่ะอ๋อสิ
ซีนเออเอาเมื่อทอด
แล้วแล้วว่าบัดนี้ตัวนี้
ยัง
ยังเทปูนตัวเติมบนรถแล่น
ตัวนี้ก็ใส่น้ำมันใส่
รถแรง
หยิบเอา หลังจากบ่ได้คือเรียกเบิ่งขึ้นอ้วนขึ้นบ่มาสุดนี่คือรู้สึกว่าดาพนาก็พากันเต็มจุลูจุลี่อยู่คือรู้สึกว่าอ้วน
มันแหลนอน
อ้วนตัว โอ้ย
อ้าว
มื้อนี่พากันรีดนมไว้มื้อนี้ลูกสิตี 3:50 รีดนมตี 4
อันนั้นถามเฮาเด้ อันนั้นถามเฮา หมูเจเด้
ฮะ
มีน้องเหรอถามเฮาหึมีน้องยังบัดนี้เฮาก็งง
อืม
มีน้องเหรอพ่อป่ะไอ้แท็กมันบอกกินน้ำเฮาดอก ถ้าถามเขามีน้องเหรอถามว่ามีน้องอะไรคะเฮาก็งงแล้ว
อืม
ท้องอ่ะถามเลย
โอ้ เท่
อ่ะ
<laughs> ทำไม
แล้วซื้อแนวมาตรวจยัง
ยังบ่ฮอดเดือนเลย
ประจำเดือนจะมาตอนใด
บ่มี กินเฮายาฮอดอันนี้มันก็มาแหละมันบ่ได้มีหยังฮอด
แล้วเจ้ากินอยู่สยานะ
กินถุงมือ
สั่งอีโซฟีกามันเลย
เฮาก็กินคือเก่า ของเฮาบ่ได้อันนั้น
อืม
มาเนี่ยนะ
หากก็แปลกอยู่
แล้ว
อยากนอนนี่แต่อยากนอนหากบ่นอนนะ
ใหญ่กูยังกูห้องนอน
อยากนอนเท่าไรก็บ่นอน
ก็คอยสิว่าแน่อันเฮ็ดส่วนเฮ็ดน้ำพริกกะปิเพอมันมีหน่อไม้ก็เลยอยากส่วนเฮ็ดน้ำพริกกะปิ
นี่ค่ะบอก
อืม
สลับมุนกับงานอันนี้อยู่
เบิดแล้วเลยหอยน่ะ
โอ้ยมันก็เบิดเลยเนาะ
<laughs>
บ่เมียให้เขากินน้ำเลย
โอ้ย
หอยแต่ว่า
ยังเหรอ
เครื่องกระทั่ง
โอ้ยกูบ่อยากหอยกินแล้วตัวเดียวกูไปกิน
ชอบหรอปะ กินแล้วเจ้า อยู่นั่งอยู่ใกล้ห้างค้าของใกล้ๆกันเนี่ย อันนี้นะของลดราคาไปซื้อไว้ซื้อไว้เซเว่นมากินคาราบาวเด้เอาก็ไปซื้อเอาไว้ให้ เดี๋ยว
อันแพ็คเท่าไหร่
มันลดราคาปกติมันขวดละ10 กว่าบาท มันเหลือสองขวด18 บาทเราก็เลยซื้อมาไว้
ลุงเจ้าให้กินมื้อละสองกวดพอ
โอ้ยอยากให้กินนะเลือดเหนียวนะพวกนี้ค่ะกินร้ายกับวันนี้
เออกินหลายเลือดเหนียวแล้วแต่ไผแล้วแต่มันโลด มื้อละสองกวดพอน้องแทน
จะกินน้ำเนี่ยมีน้ำเย็นเยอะบ่
น้องดีแท็กก็อ้วนได้พี่น้องรู้สึกว่าอ้วน
ม่วนบ่
รู้สึกว่าอ้วน
จอย
ไอ้จูไปหยามเฮ็ด
เด้
บ่ตรวจนมน่ะเดี๋ยวเบิ่งเขาเข่งคักแท้ๆกูมือนี่
เสียไพ่นะเฮ้ย รู้สึกว่าพากันอ้วนเบ้อ้วนเบ้หนาก็เต็มจุลุจุลี่อยู่พี่น้องเอ้ยมาสุดนี่เพราะว่าบ่ได้ไปหานะเพราะว่าซุเพิ่นยากก็เลยบ่ได้ไปหา
แต่กู ผู้ตรวจอยู่กูมือยังได้เกรด 3
เบิ่งหน้าตาก็รู้หน้าเต็ม
อันนี้จักเท่าไรแล้วบ่ฮู้
เมียสั่งน้ำหนักป่ะป่ะมีน้ำสั่งบ่
ฮะ
ใส่สองมื้อ
เมียสั่งน้ำหนักบ่
คือบ่รีดเองมื้อหนึ่ง
แนวชั่งน้ำหนักก็แม่นมีแต่แบบเสียบเอา
มื้อ แลงๆเอง
ไฟฟ้า
คันเราบ่ค้างานเราก็ซอยตลอด
ไม่ใหญ่อยู่แล้วแล้วบ่ไม่ใหญ่อยู่กับแม่บ่ตรวจไป
เรายังบ่ได้ตรวจเราอยู่เรามีแต่ตัวใดมัน
อื ม อืม
ถามตรวจไม่ต้องตรวจหรอกลูกไม่ต้องตรวจหรอกตรวจ
เป็น เรามีแต่ว่าตัวใดมันเป็นน่ะเรา
ดูเอานั่นแหละจำตัวที่มันเป็นแค่นั้นแหละไม่ต้องตรวจหรอกเราเอาสิ
ของสุข่อยตรวจทุกโต
เราบ่ตรวจอยู่แล้วเราก็บ่ตรวจให้ตรวจอะไรบ่ให้ตรวจ เอาใจมาตรวจนะไม่ต้องตรวจหรอกเราอะสิมันไม่เป็นหรอกมันก็อันนี้
อืม
แต่พอมันเป็นแล้วก็แน่บางหนากันแล้วแบบนี้แล้วก็เอาอย่างก็มาพ่นนะ
อืม
เอามาให้
เทผสมกันแล้วก็
อื
<laughs> เอาไว้มาพ่นแล้ว
ม
คนเอา
แบบนี้สองเถาเพิ่นแน่ค่ะว่าไฟบอกว่าอยากตรวจ
ได้มันก็เหนียวหน่อยหนึ่ง ก็ไปได้
ถ้าอันนี้เฮ็ดอันนี้จะอยากตรวจหรอกอันนี้ย่านมันเป็นยังมาปะยัง
อืม
มาปะ
ไป
อ
ยังมา
ยูทูบืนี่
ม
ว่าไปแล้ว
กระทุนซ้ำน้อยน่ะ ตีกลับอย่างเดียว
ฮะ
กระทุนซ้ำน้อยน่ะตีกลับอย่างเดียว บทประตู
ชื่อเพิ่นกำลังสิเมื่อแล้วพี่น้องคำมืดปืดตา
ป้าไปจับม้าโซพีจะไว้เด้อ
เฮ้ยจับไว้ใส่โซฟีนะ
มันบ่คือผู้อื่น
ผู้มันอยู่ทางหน้าผู้ไปเอื้อยมันไปจับมันมาเฮ้ย
อันนี้นะนะหูตรงลุมนี่เลย
โทบี้โทบี้
มันบ่ได้แทกยาเห็ดให้มันตกใจ
ไปไป
ข้าวข้าว แต่มันกัดได้เฮ็ดจังไดบัดนี้
ไปไป
เนี่ยแค่ไปส่ง
ภาพมันมืดนะ
อีโซฟีพี่น้องเพราะว่ามันตั้งแต่มันคลอดลูกมาแล้วมันอยากควงแมงแทนเสียขอนไหลหัวมัน
นี่มาขาวอีกได้บ่แล้วยืมไม้ป้าแล้ว
ควง โซฟีเด้อโซฟีเด้อพะโยดได้มึงนี่มึงเฮ็ดมึงกูสิเฮ็ดเวียกมึง หาดย่าน
อย่า มันมาขางนี่ป้า
บ่เฮ็ดหยังดอก ไปเมื่อ
มันมีหมาขาวเปล่า
บ่มีดอกอีมาขาวมันอยู่ลุ่มผู้พากันเมื่อเลย มื้อหน้าสิไปหาดอก พากันเมื่อเลยพี่น้อง ตรงนี้ตะเวนบ่ทันได้ตกบ่ทันได้หยังซ้ำ สองผู้เมียพากันเมื่อ บรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเอ้ยน้องชายมาหาได้ จะไปจังมื้อแล้วบ่ได้มาหาก็เลยตัวคำบ่ตัวก็บ่ได้มาหาเรียรอน
ห้ามเห็นไฮลุงอยู่ภายด้วย
หึ
ห้ามเห็นไฮลุง
ปล่อยมันลูกปล่อยมัน มันอยากอันควงเลย มันห่วงลูกมันบ่แล้วเคาะลูกมาตั้งแต่ได้โตตายเบิด6-7โต บรรยากาศพี่น้อง เฒ่าแก่เฮาก็บ่อยู่ เฮ้ยบ่แม่นเขาไปเอากาบมันมาเจ้าคือบ่กวาดนี่นะ
มาดิน
น้องชายก็น้องชายน้องชายก็น้องไผ่ได้แนวกินมาให้พี่น้องเอ้ย บอกว่าอันบ่อนเพิ่นน่ะงานบวช
ก็ให้เท่าแก่กวดเองเนี่ยที่
<laughs> เพราะว่างานบวชพี่น้องเอ้ยซื้ออันนี้มาให้ปลาแดกมาให้ก็ ยังบ่ทันได้เอาเงินให้เพิ่นซ้ำ30 บาทเฮาเลยบ่ค่อยกินปานใดอันนี้นะมันแพงเด้แมงแท้น่ะมันแพงเด้พี่น้อง27 บาทนี่นะในแมงแท้น่ะกินผ้าเรืองมัน17 บาท ได้แนวกินมาให้พี่น้องอันนี้ก็หน่อไม้ฮะนานพากันเมื่อก็เมื่อรีบๆเบิ่งแน่นะเฮ้ย นี่ห่อไว้นี่พากันเมื่อแล้วเมื่อรีบๆนี่
เจ้ายี่แล้ว
นาน จะแม่นซาด
ลูกยี่หาเจ๊ชายแดด
<laughs> ได้แนวกินมาให้เฮาพี่น้องได้มักถั่วมักพริกก็มักพริกแดง เฒ่าแก่เพิ่นเอาหามาให้
เอาเพื่อนละ ป้ามันจืดทางอ่อน เนาะ ทางทั้งหน้าทั้งหลังระบบทาง
ค้าง ค้าง ค้างไปค้างอีโซฟีไว้
มันก็ออก มันก็ออกงัวคือเก่าแล้ว
กะขอขอบคุณหลายๆเด้อ FC ที่เข้ามารับชมช่องน้องแทนเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนเด้อจับปะลุง พากันได้แนวกินไข่พะโล้กับลาบหมูมาให้
โอ้ยอยากกินไข่ไปโล
อยากกินไข่พะโล้นี่เด้นี่ โอ้โห
ไข่พะโล้แปลกๆอะแม่
ร้อนโอ้ยมันร้อน พี่น้องเอ้ยเฮาบัดนี้นั่นสบายเลยได้พี่น้อง สบายยังตู้ซักผ้าเฮาก็มีเลยพี่น้อง
แม่ไม่ต้องทากีมือแม่ดอก
นี่นี่ นะ นี่เฮาได้ตู้ซักผ้ามาพี่น้องได้มาเมื่อวานนี่พี่น้อง
นี่เลยห้องหาห้องเด่น
ได้มาเมื่อวานนี่ เฮาก็เลยอัน
ยีรับ
นะ
ยีรับวิ่ง
ดีใจแล้วพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้ซักผ้าเนาะเพราะว่าเพิ่นเห็นเฮาเอาผ้าไปซักอันนะไปซักก็เลยอัน นะ
ไม่ยีรับมันออกไม่ได้อันนี้
ก็เลยเพิ่นก็เลยซื้อให้ผ้าไปปั่น
อยู่โคกนี้
ไปซักไปปั่นก็คือกันนั่นแหละ เนาะ
สากก็สากมือ หามือ
บ่ว่าหยังหลายพี่น้องเด้ผู้ภัยนะ พูนภัยในภูเขาบ่ อยากมัวๆเนาะ บ่ว่าหยังหลายพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ลืมค่ะรับชมช่องน้องแทนเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนเด้อจ้าปะลุง
ก็ได้ไปแล้วกันเนาะ
วิ่งดีๆ
บ่ได้ทุเรียนมาฝากน้องแทนอีกบ่
ไปก็เบิดมือเลยนี่
แม่